เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา พูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัวของดิสโปแล้วกันนะเดี๋ยวก่อน Toppo เดดิสโปอะไรล่ะ <laughs> ลืมชื่อเฉยเลยครับ Toppo โว้ย <laughs> นะครับ Toppo ว่าเราควรจะเปิดหรือข้ามดีเพราะว่าตัวมันจ่อมากๆแล้ว ต้องบอกว่าตัวมันมาจ่อมากแล้วในเซิร์ฟ global นะคือตอนนี้เซิร์ฟ global ครับค่อนข้างที่จะเร่ง patch แบบกระจุยกระจายเลยนะคือแบบโอ้โหเร่งยับยับเลยนะครับมีโกคูเข้ามาเสร็จ Toppo เนี่ยผมว่าเดี๋ยวไม่นานก็จะเข้ามาแน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับตัวละครตัวนี้กัน มาดูหลักๆตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้นะครับผมหลักๆเนาะ Attack Defense เนี่ยบวกไปเลยนะครับ 200% ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คุณจะทำให้ตัวละครตัวนี้มันสมบูรณ์นะเพราะว่ามันมีแอนิเมชันเปิดใช้งานเนี่ยคุณต้องมีตัวละคร Special Post Defender of Justice เนี่ย2ตัวละครในทีมซึ่งถามว่ายากไหมไม่ยากครับคุณสามารถจัดทีมที่เป็นจีเรนดิสโป Toppo ลงไปได้แต่อาจจะต้อง fix ในเรื่องของทีมนิดนึงนะซึ่งมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้แสดงความสามารถออกมาได้ดีนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเล่น Toppo ควรจะมีตัวละคร2 cat นั้นซึ่งอย่างที่บอกมันไม่ยากเดี๋ยวจะพาไปดูทีมด้วยแต่พูดถึงความสามารถโดยรวมก่อนเนี่ยผมสำหรับ Toppo มีในเรื่องของลด damage ที่ได้รับลง 20% มี guard all attack นะครับให้ด้วยนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีอยู่ตำแหน่งที่1ซึ่งต้องบอกว่าถามว่าเฮ้ยโอ้โหดูมันดูดีจังวะใช่ไหมแค่ฟังตรงนี้เพื่อนก็รู้สึกว่าผมย้ำตลอดนะครับตัวละครอะไรก็ตามนะครับที่มี ลด damage ที่ได้รับลง 20% นะครับมีการ์ดเนี่ย ไม่ใช่ดิมีลด damage มีการ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้แล้วในสมัยนี้นะครับแล้วก็ Toppo เนี่ยอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดเราดูความสามารถดีๆของตัวของเขาเองครับเขามีคุณสมบัติของความแข็งแกร่งเหล่านี้ อยู่ในทีม นะครับผมดีมากๆเลยเนี่ยเนาะคือแบบ มันสามารถแทงได้โดยที่แบบ เอาอยู่อะ นะครับโดยเฉพาะช่องแรกเนี่ยแบบกูตัวหนาเลยอะไรแบบเนี้ยกูตัวแข็งเลยอะใครก็มาเอาอย่างนั้นเลยสำหรับ Toppo เนาะก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ร่างแรกอ่ะมันไม่ได้ขี้เหร่ครับแถมออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็มันออกแบบมาผมมองว่ามันออกแบบมาคู่กับจีเลนได้ดีอ่ะเหมาะสำหรับยืนรับตีนยืนรับ damage ให้จีเลนนะครับเพราะว่าการที่ตัวละครตัวเนี้ยมันอยู่ ในตำแหน่งที่1เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ full power มากๆนะครับผมร่างแรกว่าดีแล้วนะครับเป็นทั้ง damage เป็นทั้งตัวเปลี่ยนลูกแก้วเป็นทั้งตัว support เพื่อนอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมนั่นคือการแปลงร่างเป็น เทพทำลายล้างต้องบอกว่าร่างเทพทำลายล้างนี่แม่เจ้า เก่งมากๆนี่กูมาขายที่เดี๋ยว <laughs> มาขายตรงมันเนี่ยแต่จะบอกแค่อันเราพูดถึงความโหดมันโดยรวมก่อนไง ขายความโหดก่อนนะครับผม Attack Defense เนี่ยมันจะบวกค่อนข้างเยอะนะครับร่างเนี้ยซึ่งมันค่อนข้างโหดมากเลยนะครับมันจะมีในส่วนของความสามารถในการที่จะ guard all attack นะครับคือ guard all attack ไปเลยลด damage ได้รับลงเนี่ยครับผมน้อยจาก 80% เนี่ยลดมากถึง 60% ก็คือแม่งจะกลับไปเหมือนเดิมนั่นแหละเอาง่ายๆคือ 20% เหมือนร่างแรกนั่นแหละแต่ก็ค่อนข้างถึกมากๆเนี่ยผมแล้วก็มีโอกาสยังสูงนะครับที่จะ ลบล้างการโจมตีของพอสที่เป็นประเภท blast ก็คือพวกที่มันยิงออกมาซึ่งร่างนี้แม่งโคตร overpower จัดๆเลยนะครับก็ออกแบบมาให้เล่นกับ จีเลนได้ค่อนข้างดีเอาง่ายคือแม่งสรุปคือโดยรวมมันเก่งอ่ะ เป็นตัวละครที่เก่งมากแต่ทีนี้นะครับพอเราแพร่มถึงความสามารถโดยรวมไปแล้วเนี่ยแต่ถามว่า <laughs> เราเข้าประเด็นต่อเลยนะเมื่อกี้ผมพูดภาพรวมตัวละครไปแล้วคือแม่งมีการ์ดแม่งอะไรแม่งดีหมดทุกอย่างเลย แต่ ถึงแม้ว่าผมจะพูดถึงความเก่งมันขนาดไหนแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนว่าตอนนี้นะตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ Japan เนี่ย ผมก็ตัดสินใจอยู่เนี่ยผมก็ไม่มีนะเว้ยเนี่ยผมกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะแลกดีไหมเนี่ย ผมอาจจะแลกก็ได้นะแต่ยังไม่แลกตอนนี้แต่ขอเก็บไปคิดก่อนจะเหลือเวลา8 วันให้ผมได้คิด คือผมกำลังรู้สึกว่าจะแลกดีไหมผมก็เลยมาดูว่า ประจวบเหมาะกับที่มันมาเซิร์ฟ global ใช่ไหมผมก็เลยมาดูเอ๊ะ ด่านตอนนี้ ที่มันต้องใช้ดิสท็อปจะพูด Toppo เนี่ยมันมีอะไรอีกไหมซึ่งมันก็มีด่านไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็นด่านเพิ่มเข้ามาที่เป็นสู้กับอีเจฟีกับโกคัวไปไหนวะ มันก็เป็นด่านใหม่ที่มันผ่านด่านนี้ถูกไหมผมก็เคลียร์แล้วแต่มันจะมีบาง mission ไว้ที่ผมยังไม่เคลียร์ไอ้ mission ที่แบบตัวที่แบบจะค่อนข้างแปลกประหลาดสักนิดนึงอ่ะซึ่งผมไม่มีตัวละครไง เดี๋ยวแต่อาจจะมีสิทธิ์อยู่แต่ก็เล่นหลายรอบบางตัวผมยังไม่ผ่านนะครับบางด่านที่มันกำหนดตัวละครอ่ะที่มันต้องใช้ผู้นำ cat แปลกๆก็ยังไม่ผ่าน นะครับซึ่งไอ้ cat ที่ใช้จักรวาลที่11 4ตัว ผมก็ผ่านไปแล้วเว้ย แต่วะ เอาว่าผมผ่านไปแล้วอะที่มันมีอยู่ด่านหนึ่งอะ ที่ต้องใช้ตัวละครในจักรวาลที่11ผ่านอะ ผมแม่งก็ผ่านไปแล้วไงนี่วะอันนี้จักรวาลต้องรอดดีกว่า ผมแม่งผ่านไปแล้วเว้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้าแล้วกูจะ เพื่อนเข้าใจปะ ผมจำไม่ได้แล้วมันคือด่านไหนอะ เอาเป็นว่ามันมีอยู่ด่านหนึ่งอะเนี่ยไอ้ด่านนี้แหละสักด่านหนึ่งแหละ ที่ต้องใช้จักรวาลที่7นะครับผมจักรวาลที่11 4ตัว ซึ่ง ผมผ่านไปเรียบร้อย นั่นเลยจึงเป็นเหตุผลว่า อ้าวแล้วกูจะแลกมาทำไมนะครับที่ผมไม่ผ่านคือแคทอื่นมากกว่า มันก็เลยรู้สึกตีกับตัวเองนะครับว่าอ้าวแล้วกูจะแลกมาทำไม ซึ่งเมื่อเทียบกับคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันเธอทำให้ผมรู้สึกว่า Toppo เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมขนาดเราขนาดนั้นเลยนะครับผมเนาะสำหรับผมเลยอะไม่ต้องขนาดเราสำหรับผมเลยอาจสำหรับคนอื่นด้วยที่กำลังคิดว่าถ้า Toppo มาจะเปิดแต่จะให้ดูคอนเทนต์ที่ Toppo มาแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยได้มีงาน มากมายขนาดนั้นเนี่ยผมเพราะว่าไอทีมที่จักรวาลที่11อะ ที่ผมใช้อะคือเราสามารถจัดทีมจักรวาลที่11ลงไปใช่ไหมแล้วก็เราสามารถ เฮ้ยไปไหนวะนี่เดี๋ยวให้ดูตอนที่ผมใช้ผ่าน ผมรู้สึกผมจะใช้ประมาณนี้มั้ง ที่ผมใช้ผ่านเนาะผมจะบอกว่าทีมจักรวาลที่11มัน <laughs> ทีมจักรวาลที่11ผมแม่งบัดซบกว่าคุณดิผมแม่งยังผ่านอ่ะเนี่ยผมได้ทีมนี้ผ่านอ่ะ คุณก็คิดดูเอาแล้วผมก็ใช้เพื่อนเป็นจีเลนอ่ะ เนี่ย ผมโชคดีด้วยมั้งไอหานี่ไม่โดนตีนเลยไออาจจะตรงนี้นะไอนี่ไม่คือไม่โดนตีนเลย รอดไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนก็คิดดูเองแล้วกัน เนี่ยแต่ผมจำไม่ผิดนะรู้สึกกูมีคลิปด้วยแหละไม่ต้องจำไม่ผิดหรอกผมมีคลิปด้วยเนาะไปหาดูได้ นั่นแหละนะครับผมก็เลยรู้สึก มันก็เลยไม่มีงานเลยนะเพื่อนแต่ถามว่าถ้ามาเปิดแล้วอะเอามาลงทีมดีไหมมันก็ดีแต่นะครับอยากให้แต่ไว้ ถ้าคุณไม่มีจีเลนสีฟ้าตัวใหม่เนี่ย หน้าตาทีมคุณก็คือจีเลนสีฟ้าตัวใหม่ อาจจะเป็นลีดก็ได้แล้วก็ Toppo สีเหลืองซึ่งมันจะครบทีมแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณเปิดจีเลนตัวใหม่ไม่ได้ ผมบอกเลยคำเดียวเลยแหว่งจัดๆเลยนะเว้ย ทีม11มันเลยดูแบบไม่ค่อย full power อะนะครับมันค่อนข้างที่จะ สำหรับผมก็เลยมองว่าจีเลนเนี่ย Toppo เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่งครับเก่งมากๆแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ผมบอกเลยนะตัวนี้เก่งนะครับเก่งแบบเก่งเลยอะแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่มีถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับคุณใช้ตัวอื่นผ่านได้คุณใช้ตัวอื่นแบกได้ นะครับผมนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้า Toppo มาเมื่อไหร่หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพลีจีเลนสีฟ้าตามมาแน่ถ้าคุณจะเปิด Toppo อะ เอาพูดกันตอนปอนปอนเนาะ เปิดจีเลนดีกว่าจีเลนเก่งกว่า เนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยแล้วแบกคุณได้ด้วย Toppo ถามว่าเก่งไหมเก่งไม่ได้กากเลยเก่งเลยนี่ก็แต่ถ้าเรื่องของความคุ้มความแรงความเท่จีเลนก็กินขาดนะแต่ Toppo ร่างเทพธรรมดามันก็เท่นะ นะครับผมแต่ถ้าถามถึงประโยชน์อะหรือว่าการใช้งาน adapt ไปเล่นอะไรเงี้ยยังไงจีเลนก็กินขาดครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ย ถ้ามานะสำหรับผมนะ แนะนำให้ข้ามดีกว่านะครับผมเนาะเก็บเพชรของเราไปเปิดตัวอื่นดีกว่า หรือเราจะรอแลกก็ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะขนาดเนี่ยขนาดแม่งวนกลับมาตู้เนี้ย เนี่ยผมยังไม่คิดจะ แลกมันเลย ตู้นี้ผมก็ไม่เปิดนะตู้พักแห่งแท้จริงคือรู้สึกผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยกู คิดหนักเหมือนกันนะกูจะเปิดหรือข้ามดีวะ เอ้ยกูจะแลกหรือไอ้นี่ดีเนี่ย แล้วประจวบเหมาะกับผมตอนผมกำลังตัดสินใจอยู่แล้วก็ไปดูของเซิร์ฟ global อ้าว Toppo ก็จะมาแล้วก็เลยแบบ นั้นก็ตัวเองก็มีไอเดียประมาณนี้ พูดถึงสิ่งที่เราเล่นแล้วเจอมาแล้วเราแบบเราผ่านได้หมด มันจะมีบาง mission เดี๋ยวเรารอทีม ซึ่งไม่มีแล้วดีกว่า <laughs> แม่งเลยจะร้องไห้ อาจจะมี special post อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี special post อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะยังได้ใช้ Toppo มันก็มีแหละแต่แบบ มันจำเป็นจริงๆหรอวะอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเปิดกาชาซึ่งกี่เม็ดก็ไม่รู้ที่จะได้มัน หรือว่ารอแลกแบบผมนี่ก็ได้เนาะแต่สำหรับผมว่าทั้งสองอย่างอ่ะผมลองเทียบกันแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มเลยทั้งจะเอาเพชรแดงไปแลกหรือจะเอาเพชรไปเปิดกาชาก็ไม่คุ้มอยู่ดี ผมมองว่าถ้าคุณจะเปิด Toppo อ่ะไปเปิดจีเลนดีกว่า นอกจากคุณจะเป็นแฟนคลับของ Toppo อ่ะคุณก็สามารถที่จะเปิดได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้เล่น หน้าใหม่ อันนี้ผมยิ่งแบบ บอกคุณเลยว่าคุณไม่ควรเปิดเลย นะครับ ถ้าคุณจะเปิดจริงผมเชียร์ไปในส่วนของ Goku UI ตัวใหม่ดีกว่า ถ้าคุณได้แล้วคุณเก็บเพชรไว้ไปรอพี่จีเลนสีฟ้าดีกว่าไอ้นั่นนะของแท้ตัวนั้นนะของจริง นะครับสำหรับจีเลนหรือว่าอาจจะเก็บเพชรไปรอเวอร์ไวก็ได้ยาวๆเนาะประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ได้แชร์ความรู้สึกของผมเกี่ยวกับ Toppo หมดแล้วเนาะทั้งในมุมมองของความสามารถตัวละครที่มันดีแบบดีจัดๆเลย เทียบกับ ด่านที่มีในปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มกับเพชรที่เราจะจ่ายไป ประมาณนี้นะครับเพื่อมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับ Toppo ก็สามารถที่จะแชร์กันได้เพราะเดี๋ยวจะเข้าเซิร์ฟ global แล้วนะครับในฐานะคนที่จับ หรือว่าเล่น Toppo ของเซิร์ฟ Japan มาก่อนแล้วก็ได้มีการแชร์ความรู้สึก แล้วก็ มุมมองของผมออกไปให้เพื่อนหมดแล้วต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาลด ทอนคุณค่าของ Toppo เลยนะถ้าเกิดใครได้ฟังพวกผมต้นคลิปเนี่ยผมจะค่อนข้างชมมันมากๆเลยว่าแม่งเก่งจริงๆอันนี้ผมกล้าพูดผมรีวิวว่าแม่งเก่งจริงๆเก่งจัดๆเลยนะครับผมแต่แบบ พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ แม่งไม่มีงานให้ทำอ่ะผมก็เลยรู้สึกเหงาเลยทีนี้ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมมีความรู้สึกก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม